สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
วันที่ 18 เมษายน ถึงวันที่ 22 เมษายน 2565 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน 9 ราย และทางโทรศัพท์จำนวน 5 ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 4 ราย ทั้งนี้ พนักงานตรวจให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน QR Code เพื่อทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการตามคำร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละรายด้วยค่ะ วันที่ 11 เมษายน 2565 นายควงใส่แจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษและเจ้าหน้าที่ ร่วมสังเกตการตรวจสารยาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้าง 23 คน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการค่ะ ต่อมาวันที่ 18 เมษายน 2565 มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมเรื่องการขับเคลื่อนจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูง หรือ High Performance Province ของคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน วุฒิสภา โดยมีพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ ประธานกรรมาธิการเป็นประธาน ณ ห้องประชุมเวียลกร ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำปาง และในวันที่ 19 เมษายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง จัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการที่จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ และแก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบประจำปี 2565 โดยบริษัทที่จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการคือ บริษัทมาจิสติกอุตสาหกรรมจำกัด ประกอบกิจการการแปรรูปและการเก็บถนอมผลไม้และผัก และเครือข่ายแรงงานนอกระบบประจำปี 2565 ที่ได้รับรางวัลชมเชย คือกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านศรีลังกา ณ ห้องเบญจรงค์ โรงแรมเวียงละคร อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบค่ะ และในวันเดียวกัน นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง พร้อมทั้งมอบนโยบายแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง โดยมีนายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้ารับฟังนโยบายค่ะ และต่อมาในวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาววิลาสินีติบดี นักวิชาการแรงงาน ประจำศูนย์บริการประชาชนภาครัฐจังหวัดลำปาง หรือ Government Service Center เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในการเดินทางไปรับบริการภาครัฐ แบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สสคลำปางด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ